จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยมาตรฐานชานะครับโดยทางด้านสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้มีการจับมือกับสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับผนึกกำลังกันอย่างเต็มที่เพื่อที่จะชวนเที่ยวเชียงใหม่อย่างปลอดภัยมีสุขอนามัยด้วยมาตรฐานชาครับ ทางด้านนายจักรพงศ์สิทธิหล่อนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าในช่วงเดือนมกราคมจนถึงตุลาคมปีนี้นะครับจังหวัดเชียงใหม่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเยือนกว่า 4 ล้านคนแต่ก็ลดลง50%เลยนะครับถ้าเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาที่มีนักท่องเที่ยวมากกว่า 11 ล้านคนนะครับก็ด้วยเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่รัฐบาลมีมาตรการต่างๆเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันประชาชนก็ให้ความมาสนใจเที่ยวกันมากขึ้นครับแต่หลังจากที่มีการพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ทำให้การท่องเที่ยวนั้นเหมือนว่าจะหยุดชะงักลงเล็กน้อยนะครับ
ทางด้านของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ค่ะได้ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ชวนเที่ยวเชียงใหม่อย่างปลอดภัยมีสุขอนามัยด้วยมาตรฐานชาเพื่อสร้างความมั่นใจและกระตุ้นการเที่ยวแบบปลอดภัยนะคะเป็นแบบวิถีชีวิตใหม่หรือว่า New Normal โดยมีสถานประกอบการค่ะที่ผ่านมาตรฐานจำนวน 673 แห่งไม่ว่าจะเป็นทั้งที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมกันนี้นะคะอยากจะขอความร่วมมือจากทางผู้ประกอบการในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งนี้นะคะนายสำเริงชัยเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เผยว่าจากมาตรการต่างๆนั้นจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวและคาดว่าในช่วงไฮซีซั่นของจังหวัดเชียงใหม่นี้จะมีนักท่องเที่ยวตัดสินใจมาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับ